เรียบร้อยค่ะ ภูเขาทองตัวน้อยนะคะ ส่งรอบสุดท้าย 204 ตัว ยังเหลือตัวกลางกับตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ เอาตัวน้อยไปส่งให้มันแล้วซะก่อนค่ะ ถึงแล้วจ้า มูลนิธิสว่างจิต ถึงแล้วเราก็นั่งดูนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนเอาขึ้น พนักงานเอาลงก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ มาแล้วดอกพี่น้อง ได้เก็บลงให้เขาเนาะค่ะเนาะ ได้เก็บลงให้เขา ส่งแล้วเรามาดูความสวยงามนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ติดกระดาษเนาะ เราจะมาดูความสวยงาม อันไหนที่เสร็จนะ ข้างบนบ่ เฮ็ดมาบ่เคยได้เบิ่งว่า
บ่เคยว่าเขาไปเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ มาเห็นแต่
ไม่รู้ว่ามันจะติดสวยงามขนาดนี้ ทำมาแต่ละปี
เห็นแต่โครงมันแม่นบ่
เห็นแต่ เพราะว่าทำมาแต่โครงอะนะ
ปีนี้เฮ็ดเร็วนะ คนเฮ็ดเขาสิบ่อยู่
อ๋อ
ได้แล้วก็บอกเอามา
สวยค่ะ อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะ สวย อันนี้คือที่เขาสั่งแล้วนะคะ เป็นภูเขาทองนะคะ บ้านตุ๊กข่อยว่า เอาโครงขึ้นมาส่ง เพิ่นว่าเอาฮางไก่ไปใส่พะนะ โอ้ย แต่ละต้นข่อยพี่น้อง อันนี้คือภูเขาทองนะคะ อันนี้คือตัวเล็กเราทำส่งเนาะ ให้เบิ่งความสวยงามนะคะ เป็นเทศกาลสารทจีนเนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลเทกระจาดนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่ติดตามในช่องแก่นนภา Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ